วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทุ่งนาค่ะ หลังจากที่พายุเข้ามานะคะ ก็ทำให้ต้นข้าวนั้นล้มค่ะ <laughs> แต่ทรายก็ยังไม่ได้ดูใกล้ๆค่ะ ต้องไปดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงค่ะ โอ้ชาวนาก็มีปัญหามากมายนะคะ ไหนจะเรื่องข้าวล้ม ไหนจะเรื่องการตากข้าวค่ะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ แต่ว่าเป็นอาชีพที่เราสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษก็พอใจกับอาชีพนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวไปทุ่งนาค่ะ นานแล้วไม่ได้ไปค่ะ ก็ประมาณเกือบ 5 วันแล้วนะคะ ฝนตกก็ต้องไปดูว่าเป็นยังไงข้าวล้มเยอะแค่ไหนนะคะ วันนี้รู้สึกว่าฝนก็ยังคงตกเล็กน้อยโปรยปรายค่ะ ก็ไม่มากนักนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยอยากออกจากบ้านค่ะ ถ้าฝนตก แต่งหน้าไปนาค่ะ <laughs> เป็นคนที่ชอบแต่งหน้าค่ะ เพราะว่าไม่รู้นะคะ การแต่งหน้าก็เป็นสิ่งที่ประดับตัวเองค่ะ <laughs> ไม่สวยก็พอดูได้ <laughs> ไปทุ่งนาค่ะ ต้องใส่รองเท้าบูทค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง เพราะว่าชื้นแฉะด้วยค่ะ ไปทุ่งนาดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะ ฝนยังคงเล็กๆน้อยๆน้ำก็ขังด้วยค่ะ ไปทุ่งนาดีกว่าค่ะ คุณตามาตัดหญ้า ตามาตัดหญ้าบ่ หนูซื้อยาคุมมาให้หมาของตาอยู่นะ จ้าอยู่โมเฮยตาอยู่ตุชีดคุณเองบ้านน่ะ จ้าเดี๋ยวหนูจะไปนาเดี๋ยวหนูกลับมาก่อน ตาเบอกัดอยู่เลย เมื่อกี้เจอคุณตาค่ะ เพราะว่า หมาแกชอบมากินข้าวที่นี่แล้วก็ผอมด้วย แล้วก็เป็นตัวเมียด้วยค่ะ ก็เลยซื้อยาคุมมาให้แกค่ะ2ตัว ถ้าหมดก็จะซื้อให้อีกทรายเป็นคนที่สงสารหมานะคะ แล้วก็ซื้ออีกชุดหนึ่งให้แมวของตาข้างบ้านค่ะ ตอนนี้ก็กำลังคลอดลูกค่ะ รอเสร็จก่อนก็ให้ลูกโตก็ค่อยฉีดค่ะ ถึงทุ่งนาแล้วค่ะ สะพานรักสารสินเดินไม่ดีก็ลื่นค่ะ ต้องระวังระวัง ตรงนี้โดนแสงไฟค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอะ ไม่สามารถที่จะออกรวงได้ง่ายๆค่ะ แต่ก็พยายามออกรวงมาค่ะ ต้องใช้เวลาส่วนด้านนู้นนะคะ ล้มเยอะเลยค่ะสำหรับต้นข้าวค่ะ พยายามออกรวงค่ะตรงนี้ ตรงที่สูงๆก็จะล้มนะคะ แบบนี้ค่ะ ต้องรออีกระยะหนึ่งถึงจะออกรวงค่ะ เพราะว่าช้านิดหนึ่งโดนแสงไฟนะคะ บรรยากาศทุ่งนาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องระบายน้ำค่ะ เพราะว่าทางที่อยู่สูงกว่าก็จะระบายน้ำลงมานะคะ ปลาเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทรายไม่เคยหาปลาค่ะ ไม่เคยฆ่าสัตว์ <laughs> ร่องระบายน้ำค่ะ ระบายจากที่ สูงกว่า ทรายง่ายๆค่ะ เพราะว่าของทรายจะติดตรงนี้ระบายน้ำง่ายค่ะ แต่ยังไม่ได้เปิดค่ะ รอให้ เพื่อนๆเขามาเปิดให้ เพราะว่าเขาก็จะเอาปลาค่ะ ซื้อแยงหรือว่าลี่มาใส่ แล้วก็จะได้ปลาค่ะ นี่ที่เปิดน้ำของทรายค่ะ ตรงนี้ นี่ค่ะ เปิดยกตรงนี้ขึ้นก็จะเปิดน้ำระบายได้วางท่อเสร็จแล้ว นี่ค่ะต้นข้าว ล้มเยอะเลยค่ะ เพิ่งมาดูค่ะ อุ๊ย วันนี้ก็ มาดูค่ะว่าเป็นยังไง มาดูด้วยสายตาเราเองมองแต่ไกลๆน้ำยังอยู่เยอะค่ะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนมาเปิดน้ำแล้วก็เขาอยากได้ปลาก็ แล้วแต่ ล้มเยอะเลยค่ะ นี่ ผลงาน ล้มกระจุยกระจายแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าทรายยังไม่ได้เปิดน้ำ ถือว่าล้มไม่เยอะค่ะ ไม่มีปัญหา โอเคนะคะ สำรวจวันนี้ น้ำยังอยู่เยอะค่ะ เพราะว่าทรายรอให้เพื่อนๆมาเปิดค่ะ เพราะว่าบางคนเขาก็อยากได้ปลานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ชีวิตชาวนาไม่ง่ายนะคะ <laughs> แต่ว่าทรายส่วนใหญ่จะใช้เงินค่ะ เราเป็นผู้หญิงเราก็ไม่อยากจะทำอะไรที่แบบ หนักไปค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะให้เพื่อนๆที่เขาทำนามาช่วยดูแลค่ะทรายก็จะใช้ เงินบ้าง <laughs> เก็บบรรยากาศค่ะ อีกหน่อยก็จะเป็นทุ่งรวงทองแล้วค่ะ เก็บทุกระยะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะ